สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้ก็พามาขุดเห็ดอีกแล้วจ้า มากับสาวนิ่ม มาเบิ่งโพนเก่าของสาวนิ่มเคยเอาจ้ะ เข้ามาบ่าวต้อมมาขุดซอยกันเลยเฝ้าแล้ว มันสิค่ำก่อน
เห็นใต้มันก็เห็น
เห็นแล้ว
ใต้หินนะ
ดอกใหญ่บ่ไปกันพี่น้อง ดอกงามทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
พอกินอยู่เนาะ พอดีแกงเนาะคนนั้นสาวนิ่มก็สวยนะคนน่ะ
ดอกสวย
อุ้ย มีแต่ดอกงาม เห็นแต่เพื่อนว่าเห็ดปวกออกแล้วอ่ะสินะ ก็เลยเข้ามาหาน้องอีก เข้ามาหาน้องค่ะ บ่ผิดหวังพี่น้อง เจออีกแล้วจ้ะ
เดี๋ยว ต่อลูกนี้ก่อนต่อลูกนี้ก่อน
มีบอกบ่ต้อม
เดี๋ยวป้าต้อมงัดหินออกก่อน
มีเต้นให้เห็นนะ
นี่แล้วนะ
มีสิเต็มหมดเลย
มันขับขา
ดอกน้อยนะแกงนะ
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
น้อง
subscribe ในช่องบ่าวต้อม ออนิวชาแนล ด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยครับ เดี๋ยวบ่าวต้อมจะทำคลิปใหม่ๆออกให้เบิงให้ดูครับผม นี่ดอกสวยๆงามๆพี่น้อง
อืมอ้วนขนาดดอกนี่
พี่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 ดอกใหญ่ดอกงามดอกสวยพี่น้องเอ้ยงามคักขนาด มดมดกระไหลพี่น้อง
หลายขนาดนั้นหมด
อุ้ย
ถ้าคิดลายคือออกลายคนนี้
เอาลายไปสนิท
อืมเขาได้ห้าโลหุ่น
รอบก่อนนะนะ
รอบก่อนอืมบอยเอาห้าโลของหมูนี่
หมูนี่
อืม หมูเดียวนี่ห้าโล มันได้โลสองร้อยห้าได้รอบก่อนอันนี้ซื้อ เวลาเขามาให้แกเอาแบบนี้แกบ่ให้เอาซอสเอาอย่างขูดเอาให้แค่เอาออกมานี่แล้วก็มาขายได้เลย ร้าน
เริ่มได้หลายแล้วพี่น้อง
อืม
ก็เดี๋ยว
เริ่มได้หลายแล้ว
เดี๋ยวให้มันนั่นเลย
ต่อ
ไปไหน
ยายกิ่งบอกมาลุงแล้ววะ
อืมปักกิ่ง
เขาหอบเฮ็ดไปเด้ว่าซั่น
ดอกงามทั้งนั้นเลยเอาตะกร้ามาพี่นะ งามขนาดนั้นเบาต้มไปเลย อุ้ยมดกระหลาย
อ้วน หอยเหยียบหักบ่หน่อย
เจ้าไผ่เหยียบเลย
ตายคนติ เอามาส่งแล้วส่งอีกบ่เลยอะไร โอ้ยน้องสาวนิ่มเด็เนี่ย ดอกงามนะสาวนิ่มเนาะ อืมหัก
อืม
อืมอืมหักหมดแล้วนี่
ซ้ำ เนี่ยดอกน้อยๆเนี่ย
นี่
อืมรูปขาออกกลอกกลอก
นี่พี่น้อง นี่ สวยไหม สวยคักขนาด เอาสัก
อ้วนขนาดสองดอกอ่ะ
นี่ยังไม่โผล่เห็นไหม
เออ
ดอกกำลังน้อยกันยังเนาะพอดีแซ่บกันยังเนาะเอาเลยเอานี่ก่อนมาเอา ออกหลายนี่พี่น้องเอ้ย เขาเรียกเห็ดเห็ดโคนหรือเห็ดจูนเนาะสาวนิ่มเนาะ
จูน โคนดำ
โคนดำ เห็ดโคนหรือเห็ดจูนดำมาจ้ะนะ บ้านเราก็มีแต่เห็ดปวกจ้ะพี่น้อง อ๋อพอดีแซ่บซ้ำนี่
เขาได้จักโลละบุกมือนี่
เอ้าบ่ต้องคือบุคุดจุบเจืออันนี้
ฮะ
สองสามอัน
เขาได้จักโลละบุกมือนี่ ฮะหลายบ่
ลุกขึ้น
จะได้หลายบุก
เดี๋ยวบอลเจ้าพกไปอีกอันหนึ่งเลยค่ะ
มันเรียงดอกน้อยดินกำลังแตกมันบ่ได้ใหญ่เท่าแบบนี้นี่นี่ดอกสำนี่
บ่
อืม
น้องเล็งเห็นกัน เห็นว่าสมันบ่เดี๋ยวเห็นบ่อยู่
กูบังดู
เอาบ่ต้องพูดตัวนะ หินกับพ่อหินเนาะ
โอ้ย พอเสียงดังป๊อกนึง
สร้างบอกบ่ต้อง ซับดิ
ไม่แหลมทับ
โอ้ยสาวนี่ อันนี้ก็พอดีแซ่บเนาะแกงข้าวเนื้อข้าวหนังพอดี
ดอกเพิ่งโผล่เองพี่น้อง เนี่ยเล็กๆเนี่ย เอาไว้ไม่ได้ เพื่อนเห็นเพื่อนเอา
เอาไว้เถอะ
เข้ามาหาน้องไม่ผิดหวัง ได้ทุกที นะ หัวลูก
ดอกงามๆเลยพี่น้อง งามงามดอกกันเลย พัดกับหวานเนี่ยเนาะบ่าวต้อมเนาะ
หวาน
หวาน
หวานดังเจี๊ยบเลย
เต็มของ
จะบอกจะพูดไปใส่
กูบุกไปใส่ยัง
ที่ได้ดอกนี่
กูบุกไปใส่ยัง ใส่จีละโอ้กูเหยียบมันหมดเลยฮะ
พุ่นน่ะพี่น้องป๊าดโถ ปึ่งขายาวๆได้พี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ อืมพุ่นน่ะงามขนาดเลย เบิ่งพุ่นน่ะ เอามาบ่ต้อมงามขนาดเลยพี่น้องนะ งามขนาดเลย
เดี๋ยวจะเรามาให้ใส่
มันกินเห็ดขอนขาวเนาะบ่าวต้อม
ไปไหม
อืม
มันกินเห็ดปวกเนาะ
ไปเอามือไปมือไปล้างน้ำแท็กซี่หาน้ำเด้อ
เดี๋ยวเราได้ละลายก่อน ได้ละลายก่อนเดี๋ยว
ได้ยินบอก
สิเฮ็ดวิธีการดองให้เบิ่งว่าเป็นแบบไหนเนาะบ่าวต้อมเนาะ
ถูกต้องครับผม
ให้ได้ละลายก่อนพี่น้อง
ตามนั้นครับ
เราค่อยว่ากันจ้ะ
ดอกน้อยแม่นี่จงไว้
ว่าสิดองแบบใด
ไอ้บริจงเลย นี่
เอาหมดเลย
ไอ้หมดเลย
แม่บ่าวต้อม
เจ้า
มา งามขนาดพี่น้องปุ่นนะ
เอาไปล้างแท็กซี่หาน้ำก็เด้อเขาใส่ที่เด้อ
ปุ่นนะ อืม
หมดหรือเปล่า
ปุ่นนะ เดี๋ยวเตรียมตะกร้าเลยพี่น้องพุ่นน่ะ
ลงตะกร้ามัน อืม
เตรียมตะกร้าเลยนะ
เขาเหยียบแล้วที่เขาย่างบึงเฮ็ด
ต่อเข้าต่อเข้าต่อ จะให้ปลาต้มปลาต่อ ไปเด้งามบ่สาวนิ่มเอามา งามพ่อหน่อยเอาน้ำสาวนิ่มก่อนเบิ่งน้ำสาวนิ่มก่อนมัน เอา น้ำสาวนิ่ม
สามีก็เสียบมันรถได้สามีมันลำไรได้ เฮ็ดน้ำหอมเนี่ย
พูนะ โอ้ยต่างงามเนาะพูนะ ดินงามงามพี่น้องอยู่ในเขาลงนกเลยจ้ะ พูนะ ที่ดอกงาม เบิ่งพี่น้อง
อืม ยังไม่โผล่อ่ะ
อืม ยังบ่โพจังวะ
พูนะ
อ๋อแต่โผล่หลายขนาดนี้นี่
อืม ผมคิดว่าเขาเอาห้าโลเนาะ
เบิ่งนะ
เอาขุดก่อนหาย่างดูหมูนี่ก่อนเด้อ
เบิ่งพี่น้อง หลายบ่พี่น้องวะหลายหลายพูนะ
ดู ลุง
ดอกยังน้อยอยู่อันนี้บ่ต้อมป้าไว้ก่อนบ่เบิ่งพี่น้องดอกยังน้อยคุดถึกพี่น้องก็ต้องได้เอาเพิ่นเนาะ
ฮะ
จังใดกะ ก็สิได้กินแต่ห้างมันบ่
บ่ต้มสีได้เนาะ
ได้กินแต่โคนมันน่ะบ่ต้อม
บ่ต้มสีได้ฮะ
เสียดายบ่บ่ต้อม
โอ้เฮาอยู่ไกลเนาะ
บ่ต้อมคุด ดอกงามงามพี่น้องพุ่นนะ งามขนาดพุ่นนะ เขามาจังไหนก็บ่ผิดหวังพี่น้องเขามาหาน้องยามใดก็ได้ เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเห็ดเห็นได้ยินว่า เห็ดออกพี่น้องก็เลยมาหาน้องเบิ่ง
อุ้ย นั่นหมดแล้วมั้งสาวลุง มานะ อืม
หักแล้ว
เละเลย อืม เละหมดสาวลุงเคลียร์ดู ปูน อุ้ยแหลม พอต้มใช้แหลมงัดมันนั่นหมดอ่ะ
นั่นเด้เสียมเด้เอาเสียมของสาวเนียมเด้ สาวเนียมบอกว่าไปเบิ่งอีโพนนึงก่อนว่าซั่นเพราะว่าเคยออกจักออกบ่ออกว่าซั่น
อืม
พี่น้องพี่น้องว่าน่ากินบ่จ๊ะเนี่ย สาวลุงว่าน่ากินเด้ พูดนะ
หมดยังสาวลุงฝั่งนู้น
อยู่บ้านสาวลุงมันดอกน้อยดอกไม่ใหญ่ขนาดนี้ นี่บ่าวต้อมนี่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 
ไหน
นี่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  นี่เห็นบ่บ่าวต้อมเห็นบ่นี่ดอกดอกนี่น้อยนี่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่ ดินก็อ่อนๆนะบ่าวต้อมเนาะ
ดินอ่อนขุดง่าย
ปุ่นนะ พี่น้องบอกโน้นนะปุ่นนะ ป๊าดตัวปุ่นนะ สะอ่อนขนาดพี่น้องเอ้ย
มาหาน้องทีไรไม่เคยผิดหวัง
ปุ่นนะงัดพรวขึ้น ปุ่นนะ ป๊าดขายาวยาวนะบ่ต้อมเนาะ
อืม
อืมสะอ่อนสะอ่อนพี่น้องเอ้ยปุ่นนะ ปุ่นนะพี่น้องเบิ่งโน่นนะขายาวยาวปุ่นนะ
อุ้ย
หักแล้วบ่ต้อมพี่หักแล้วโอ้ย หักแล้วบ่ต้อมเอ้ย หักแล้วบ่ต้อม
อืมเอา เอาคือเก่าพี่น้อง
กินได้กับจ้ะการมันก็หวานหวานคือกัน บ่ต้องหาอย่างนะ
เอากัน
เอาขามัน
เอาขา
นะนะเอาดอกมันนะนะ
บ่ต้องเสียดายเนาะ ดูนี่นะ ยังไม่โผล่เห็นปะ
อืมดอกก็น้อยยุงก็หลายพี่น้อง หินก็หลายเข้ามาหาน้องเพราะว่าเพิ่นเลี้ยงงัวเนาะบ่ต้อมแม่นบ่
เลี้ยงวัวอยู่ข้างใน
อืม ทั้งยุงทั้งหินแบบนี้
นี่แต่น้องน้องไม่ได้อยู่ข้างในนี่บ่ต้องกับ เขาก็ไม่ให้เข้าเนี่ยพี่น้อง
จักสิมาหาไผ
พอดีน้องอยู่ข้างใน บ่ต้อมถึง ได้โอกาสไง ได้เข้ามาแล้วสาวลง
อืม
พระเจ้าเขาไม่ค่อยให้เข้า
โอ้ยจนเต็มตะกร้าแล้วบ่ต้อม
ไหนถ่ายพี่น้องดูดู
พูน่ะเต็มตะกร้าแล้วนะ
ให้พี่น้องดูดิ หลายอยู่บ่
หลายกันเนาะ
โย่คนหมานเนาะ
มานเจอเฮ็ดอีกแล้วลุงเจอเฮ็ดอีกแล้วบ่ผิดหวังเข้ามาในเนี่ย
เอาดอกใส่เอาดอกไหนก่อนสาวลุง
เนี่ยเนี่ยคุดตัว
ดอกนี้ก่อนนะ
เอาก่อนเอาก่อน กด พัวออกมาไว้ติ โอ้ยยุงลายออกในสาวนี่ฟังพอ บอกบ่เป็นบางโพนเนาะ งามงามพูดอะ
สวยขนาด
บ่าวต้อมเอาตัวนี้ไปเลย
นี่กระรอก
เต็มตะกร้าเลย
อืมตั้งหลายเนาะ ตะกร้าหมานมาเนี่ย จะก็เหยียบหลายอันเลยสันนี่เว้ยเดี๋ยวนี้
ดอกน้อยมันยังออกหมดเลย
ไอ ไองัดขึ้นมาหมดเลย
มันถือก็ต้องเอาเหรอ แม่นบ่บ่าวต้อมบ่
แม่นนะ
โอ้ยฮัก อันนี้ก็บางคนก็บอกว่า แต่ถ้าแกงไม่ได้ก็สิ หวานไปอีกอย่างเนาะเขาเนื้อเขาหนังบางทีเพิ่นมา เขา แต่บางคนก็บ่มักดอกบาน พุ่นน่ะขายาวยาวพี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งบ่ต้มเพิ่นเอา
ปลาต้มสีได้
พุ่นน่ะ
นี่ เอาไหม เอาไหม
เอาบ่ใส่นี่
เอาไหมสาวนี่
ดอกน้อยๆนี่เอาบ่
เสียแล้วแต่
โอ้ย ยุงกาลาย เอาเฮ็ดเอาง่ายขึ้นซะนิ่ม ง่ายขึ้น เอาสองคนพี่น้องพุดไปเนี่ย พี่น้องดูเนาะ เฮ้ยตาสอนเนาะ
ดอกน้อยมันแตก ยังไม่ดอกน้อยมันนี่
บ่เอาบ่ มานอยู่ป้ามานอยู่ งามงามป้างาม
งามหลายป้างามหลาย
อืม
จ้า
อืมบอกบอยเอาเต็มนึ่งปีก่อนนะได้ห้าโลบ่ได้ปีปีกลาง
ป้าดจน
ดอกสวย เฮ้ย
ค่าขี้ยาก
เฮ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า
ต้องกด
เป็นหอบเนาะ
โอ้ โอ้หักหักหัก โอ้หัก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 
หอบเนาะ ค่อยๆค่อยขุดค่อยก็เอาเล็กแหลมค่อยจิ้มเอาจิ้มเอาอะไร เล็กขุดเห็ดค่อยฮะ มันก็งาขนาดนี้เลย ม้อย
นี่
เบิ่งการยาวบ่ยาวพี่น้องเบิ่งดูนะ
นี่ สวยๆทั้งงาน นี่ หมดยังสาวนิ่ม
หนึ่งจุ่มหนึ่ง ขายาวขนาด
ขายาวบ่
น่ะ
สวยขนาดเนาะ
สวยเลย ยังอีกบ่หมดแล้วบ่
หมดยัง
ป๊าดโถบ่แนวพี่น้องบ่เนาะนี่
มันหลอกน้อยมันเลย ไป
ไปพี่น้องวันนี้ก็ลาไปก่อนครับวันนี้ก็สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่องบ่าวต้อม ออนิวชาแนล ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ